นี่คือผู้นำเริ่มจากกรรมการหมู่บ้านเป็นที่ปรึกษา เรื่องงาน ทุกด้านอยู่ในชุมชน รวมพัฒนา วัดวาซอกซอยถนน ตำแหน่งนี้มีมาดนยากดีมีจนต้องทนทำงานอสม.คำย่ออาสาสมัคร ที่พวกเรารู้จักสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ยามเจ็บป่วยไข้ดูแลเบื้องต้นก่อนถึงโรงพยาบาล ช่วยเหลือให้
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
บริการ ทำเพื่อชาวบ้าน
ช่วงเวลาของรายการเทศบาลสัมพันธ์ครับโดยงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดครับ
ด้วยความเป็น
วันนี้เราเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ครับ เรื่องราวของเทศบาลที่น่าสนใจออกอากาศนะครับไปยัง 21 จุดในพื้นที่ตำบลคลองขุดแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ออกอากาศแบบระบบเรียลไทม์ที่ Facebook ของงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดครับวันนี้ผมบัญญาวิลาสินีครับผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดนั้นเป็นผู้ดำเนินรายการและที่สำคัญเนี่ย วันนี้เราจะมีเรื่องราวของการเลือกกรรมการชุมชนนะครับโดยฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมสำนักปลัดเทศบาลตำบลคลองขุดวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่2ท่านเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวเราได้ติดตามกันในรายการนี้เริ่มจากท่านแรกสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะดิฉันนางสาวเนติมาไครทองนะคะหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัคนาบุญปลอดนะคะ เจ้าพนักงานธุรการนะคะ ประจำอยู่ฝ่ายสวัสดิการสังคมค่ะ
ครับผมวันนี้ฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมเนี่ยมีเรื่องราวที่จะมา เรียนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองขุดทราบเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วที่เราจะต้อง รับบทบาทหน้าที่นะครับในการไปเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน5ท่านรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชุมชนมีกี่ชุมชนวันนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับจากฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมแล้วก็สำคัญอย่างไรที่เราจะต้องไปร่วมแรงร่วมใจกันเลือกผู้นำชุมชนของเราขออนุญาตไปที่หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมครับ
ค่ะค่ะขอสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะน้องแก่นนะคะค่ะค่ะดิฉันนะคะในนามของฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะคะวันนี้เราจะมา สร้างความเข้าใจนะคะสู่พี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของการเลือกกรรมการชุมชนนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะขออนุญาตนะคะทำความเข้าใจในส่วนของระเบียบก่อนนะคะระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าด้วยกรรมการชุมชนนะคะของเทศบาลนะคะพ.ศ. 2564 นะคะและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่2นะคะพ.ศ. 2566 นะคะโดยนะคะสาระสำคัญนะคะของระเบียบฉบับปี 64 นะคะมีประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ มีผลบังคับใช้นะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะโดยสาระสำคัญของระเบียบดังกล่าวนะคะจะพูดคุยในประเด็นในเรื่องของการจัดตั้งชุมชนนะคะโครงสร้าง และอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุมชนนะคะรวมทั้งคุณสมบัตินะคะ และลักษณะต้องห้ามของ คณะกรรมการชุมชนนะคะวิธีการเลือก การประชุมและการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชนนะคะนี่คือสาระสำคัญเบื้องต้นนะคะของระเบียบปี 64 ตัดมานะคะจะเป็นระเบียบนะคะแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2นะคะปี 2566 นะคะ โดยฉบับดังกล่าวเนี่ยมีสาระสำคัญอยู่2ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือในส่วนของกำหนดให้เขตเทศบาลใดนะคะหากเทศบาลเห็นสมควรนะคะจัดตั้งเป็นชุมชนก็ได้นะคะโดยตามประกาศเป็นเทศบาลนะคะ ในประกาศนั้นนะคะจะให้ระบุชื่อชุมชนและบริเวณพื้นที่หรือแนวเขตชุมชนนะคะการจัดตั้งชุมชนนะคะให้คำนึงถึงความหนาแน่นของประชาชนนะคะโดย นะคะก็คือในหนึ่งชุมชนเนี่ยจะมีครัวเรือนนะไม่น้อยกว่า นะคะ100ครัวเรือนนะคะ แล้วก็มีประชากรไม่น้อยกว่า100ขอไปนะคะมีประชากรไม่น้อยกว่า200คนนะคะแล้วก็ในส่วนของว่าทำไมถึงเทศบาลจัดตั้งได้นะคะก็คือกรณีที่เทศบาลใดมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยระเบียบฉบับที่2เนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการจัดตั้งชุมชนได้นะคะและประเด็นสาระสำคัญประเด็นที่2ของระเบียบฉบับ2นะคะก็คือ จะมีการกำหนดให้คณะกรรมการเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนนะคะโดยทั้งนี้คำนึงถึงสถานะการเงินการคลังนะคะแล้วก็ค่าตอบแทนของคณะกรรมการนะคะของเทศบาลตำบลคลองขุดเนี่ยเราจะมีภาษี นะคะยอดเงินนะคะ ก็คือรายได้จัดเก็บเองและภาษีจัดสรรเนี่ยจะอยู่ที่เกิน50ล้านเพราะฉะนั้นกรณีเกิน50ล้านเนี่ยจะใช้เรทอัตราค่าตอบแทนเนี่ยประธานกรรมการเนี่ยก็คือ 1,000 บาทต่อท่านนะคะแล้วก็ส่วนกรรมการเนี่ยอยู่ที่800บาทนะคะนี่คือเบื้องต้นของระเบียบนะคะ ค่ะ ก็ขอทำความเข้าใจในส่วนระเบียบเบื้องต้นแค่นี้นะคะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของบทบาทหน้าที่นะคะของกรรมการชุมชนว่าจะต้องมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะ คือบทบาทนะคะในส่วนของบทบาทเนี่ย ก็คือกรรมการชุมชนเนี่ยจะมีหน้าที่บทบาทหน้าที่ในการสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของท้องถิ่นของตนเองนะคะแล้วก็พัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชนนะคะส่วนหน้าที่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนนะคะการส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดำเนินการกิจการของเทศบาลนะคะรวมทั้งการจัดบริการสาธารณะในชุมชนและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่เทศบาลมอบหมายนะคะค่ะในส่วนนี้นะคะก็เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะส่วนในเรื่องของการประกาศและประกาศจัดตั้งชุมชนและการจำแนกในส่วนของจำนวนกรรมการวันเวลาสถานที่เดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ชี้แจงในส่วนรายละเอียดนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เทศบาลตำบลคลองขุดนะคะได้มีประกาศ เทศบาลตำบลคลองขุดเรื่องการจัดตั้งชุมชนซึ่งได้ประกาศไว้ตั้งแต่วันที่ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ2566ที่ผ่านมาก็มีทั้งหมด15ชุมชนดังนี้นะคะ 1. ชุมชนร่วมพัฒนา นะคะ 2. ชุมชนท่าเรือสามัคคี2ชุมชนนี้จะอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่1นะคะ 3. ชุมชนทุ่งนายร้อย จะมีแนวเขต ของหมู่ที่1กับหมู่ที่4นะคะ อยู่ด้วย 4. ชุมชนท่าจีนเหนือ 5. ชุมชนท่าจีนใต้ 6. ชุมชนเกาะนกรวมใจ 7. ชุมชนตั้งจิตศีลนะคะ 8. ชุมชนเอื้ออาทร 9. ชุมชนวัดมงคลมิ่งเมือง 10. ชุมชนปลายชน 11. ชุมชนบ้านนาแค 12. ชุมชนบ้านหน้าเมือง โทษค่ะ 12 ชุมชนหน้าเมืองนะคะ 13 ชุมชนสนามบิน 14 ชุมชนบ้านเหนือ 15 ชุมชนบ้านใต้ค่ะ ซึ่ง ทั้งนี้นะคะรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอาณาเขตและบริเวณแต่ละชุมชนนะคะจะปรากฏตามแผนผังชุมชน ซึ่งประกาศนี้นะคะได้ประกาศอยู่ที่หน้าเพจ ของประชาสัมพันธ์ทต.
คลองขุดครับ
คลองขุดนะคะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องใหม่รบกวน
ค่ะ
คุยรายละเอียดในเรื่องของประกาศฉบับนี้ด้วยนะ
สำหรับอีกฉบับนะคะเป็นประกาศเทศบาลตำบลคลองขุดเรื่องกำหนดจำนวนกรรมการชุมชนวันเวลาและสถานที่ในการเลือกชุมชนเลือกคณะกรรมการชุมชนนะคะ ชุมชนของเรานะคะ จะเลือกกรรมการชุมชนชุมชนละ 5 คนค่ะ ซึ่งจะมีกำหนดวันเลือกในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เวลา 9 นาฬิกา โดยสถานที่จะมีดังนี้นะคะ 1. ชุมชนร่วมพัฒนาจะอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ 1 ค่ะ 2. ชุมชนท่าเรือสามัคคีนะคะ จะอยู่ที่มัสยิดอันอักซอบูเกตจีนาค่ะ 3. ชุมชนทุ่งในร้อย จะเลือกที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านโคกพยอมค่ะ 4. ชุมชนท่าจีนเหนือ สถานที่เลือกอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าจีนค่ะ 5. ชุมชนท่าจีนใต้ สถานที่เลือกจะอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 2 6. เกาะนกชุมชนเกาะนกร่วมใจอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 3 ค่ะ 7. ชุมชนตั้งจิตศีล สถานที่เลือกอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองขุดค่ะ 8. ชุมชนเอื้ออาทร สถานที่เลือกอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านเอื้ออาทรนะคะ 9. ชุมชนวัดมงคลมิ่งเมือง สถานที่เลือกอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 ค่ะ 10. ชุมชนปลายชน สถานที่เลือกอาคารอเนกประสงค์บ้านปลายชนค่ะ 11. ชุมชนบ้านนาแค สถานที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 5 ค่ะ 6. ชุมชนหน้าเมือง สถานที่เลือกศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 6 ค่ะ 13. ชุมชนสนามบิน สถานที่เลือกคือใต้ถุนอาคารโรงเรียนวัดหน้าเมืองค่ะ 14. ชุมชนบ้านเหนือ สถานที่เลือกศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 7 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชุมชนบ้านใต้ สถานที่เลือกจะอยู่ที่มัสยิดบูเกตบูงาค่ะ
ครับก็อย่าลืมว่าวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ทั้ง 15 ชุมชน แบ่งเป็นจุดต่างๆ ตามหมู่นะครับแล้วก็ในอาคารอเนกประสงค์ที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ท่านก็จะอยู่ในละแวกนั้นแหละ โดยการแบ่งเขตโดยประมาณเนี่ยนะครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปเดี๋ยวให้พี่เนหัวหน้าเนนะครับได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการเชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกทางด้านของกรรมการชุมชน 5 ท่าน แล้วก็มีเรื่องของการส่งไปรษณีย์นะครับที่ส่งไปตามบ้านแล้วปรากฏว่ามีบางบ้านนั้นอาจจะผิดที่ผิดทางอยู่นิดนึงนะฮะก็ต้องให้พี่เนช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยเชิญครับ
ค่ะขอบคุณน้องแก่นนะคะ ค่ะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนะคะในเรื่องของการเลือกกรรมการชุมชนนะคะวันที่ 19 พฤศจิกาเวลา 9 นาฬิกาณสถานที่ต่างๆของแต่ละชุมชนนั้นนะคะก็คือทางเทศบาลเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งไปยังครัวเรือนนะคะก็คือจัดตามประกาศจัดตั้งชุมชนแล้วเนี่ยมีหนังสือแจ้งไปยังครัวเรือนต่างๆนะคะแต่ บางครั้งอาจจะมีความผิดพลาดบ้างนะคะในเรื่องของบางครั้งเนี่ยบ้านเลขที่นี้อาจจะอยู่อีกชุมชนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการเลือกเนี่ยก็ให้เรายึดพื้นที่แนวเขตเป็นหลักนะคะเราอยู่เขตชุมชนไหนเนี่ยเราก็จะไปเลือกในชุมชนนั้นๆนะคะทางฝ่ายส่งเสริมก็ขอไปในส่วนข้อผิดพลาดดังกล่าวไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ณวันเลือกวันที่19นี้นะคะมีหลายท่านเนี่ยถามว่า เราจะมีประเด็นอะไรที่จะพูดคุยก็คือว่าณวันที่19นะคนที่จะมีสิทธิ์ที่จะไปลงลายมือชื่อนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นคร่าวๆนะคะโดยผู้มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกกรรมการณวันที่19นี้นะคะก็จะเป็นประกอบด้วยจะเป็นคุณสมบัติก็คือเป็นผู้มีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีในวันเลือกตั้งขออภัยนะคะในวันเลือกกรรมการชุมชนนะคะโดยเรากำหนดวันที่19พฤศจิกายนเนี่ยแสดงว่าวัน บุคคลที่จะมีสิทธิ์ เลือกกรรมการเนี่ยจะต้องเกิดก่อนวันที่19พฤศจิกายน2548นะคะ ค่ะแล้วก็จะต้องมีภูมิลำเนานะคะอยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองขุดเนี่ยไม่น้อยกว่า90วันนับถึงวันเลือกนะคะ ค่ะแล้วจะต้องไม่เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะคะก็คือจะต้องไม่เป็นผู้ที่ติดยาเสพติดไม่เป็นผู้วิกลจริตไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวช แล้วก็จะต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกนะคะและถูกคุมขังอยู่ในโดยหมายศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเนี่ยประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติที่จะมีสิทธิ์ในเลือกกรรมการณวันที่19นะคะส่วนคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการนะคะจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ ประเด็นแรกก็คือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็อายุไม่ต่ำกว่า18ปีในวันเลือกเช่นเดียวกันนะคะก็เหมือนกับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกนะคะนอกจากนั้น คนที่จะเป็นได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการเนี่ยจะต้องมีภูมิลำเนานะคะอยู่ในพื้นที่คลองขุดเนี่ย ไม่ใช่คลองขุดนะต้องอยู่ในพื้นที่ ชุมชนนั้นๆนะคะค่ะไม่น้อยกว่า180วันนะคะ แล้วก็ในส่วนนอกจากนั้นก็จะเป็น ผู้ได้รับการเสนอชื่อเนี่ยบ้านเลขที่เดียวกันมีสิทธิ์เสนอได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะและจะต้องไม่เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามตามที่ประกาศก็เหมือนกับผู้มีสิทธิ์เลือกกรรมการแต่จะเสริมในเรื่องของผู้ที่มีจะเป็นกรรมการได้เนี่ย จะต้องไม่เป็นผู้ที่เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง5ปีนับถึงวันเลือกเว้นแต่นะคะจะมีลักษณะก็ว่าเว้นแต่ความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษนะคะและ ไม่เป็นผู้ที่เป็นผู้พ้นหรือถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่ง นะคะ โดยเพราะเหตุทุจริตนะคะนี่คือลักษณะคุณสมบัติที่ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะเสนอบุคคลที่จะเป็นกรรมการได้นะคะนี่เบื้องต้นของคุณสมบัติดังกล่าวนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะก็คือเราคุยในเรื่องสาระต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาคุยในส่วนของประเด็นว่าวันที่19เนี้ย ทางเทศบาลได้มีคำสั่งแต่งตั้งพนักงานเทศบาลนะคะโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดนะคะได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทั้งหมด15ชุดนะคะเพื่อดำเนินการเลือกกรรมการชุมชนในแต่ละชุมชนนะคะโดยคณะกรรมการที่จะได้รับการแต่งตั้งนี้นะคะจะไปดำเนินการนะคะในวันที่19นะคะณชุมชนต่างๆโดยมีขั้นตอนและวิธีการเลือกดังนี้นะคะขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่าในส่วนประเด็นนี้มันจะมีเป็นประเด็นคำถามที่ชาวบ้านได้โทรมาสอบถามทางฝ่ายส่งเสริมเนี่ยหลายประเด็นด้วยกันเดี๋ยวทางเราจะชี้แจงนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะโดย ขั้นตอนแรกเนี่ยคณะกรรมการจะมีการจัดเก็บลายมือชื่อนะคะผู้ที่เป็นผู้มีสิทธิ์สามารถที่จะ ลงเลือกกรรมการชุมชนได้ตามคุณสมบัติที่กล่าวไว้เบื้องต้นเมื่อกี้นะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อที่ประชุมพร้อมแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยจะมีการประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ของการดำเนินการเรื่อง จัดตั้งชุมชนในพื้นที่นะคะแล้วก็อธิบายในส่วนของบทบาทหน้าที่ของกรรมการชุมชนนะคะรวมทั้งแนวเขตพื้นที่นะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบว่าเนี่ยชุมชนนี้นะมีแนวเขตณตรงไหนตรงไหนทิศเหนือติด อะไรทิศใต้ติดอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะหลังจากประชุมชี้แจงเสร็จแล้วเนี่ยทางกรรมการจะมีการเน้นย้ำในเรื่องของคุณสมบัติและผู้ไม่มีลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นกรรมการหรือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกกรรมการณวันดังกล่าวนะคะ แล้วก็จะมีการแนะนำกรรมการนะคะโดยกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งนะคะจะมีชุดละ4ท่านนะคะ เพื่อไปดำเนินการเลือกกรรมการณวันที่19นะคะ ค่ะ นอกจากนั้นเมื่อจะเริ่มเข้าสู่ การ เลือกกรรมการชุมชนเนี่ย ก็คือเราให้ลงเวลาตั้งแต่ ประชาชนมาก็คือกรรมการมาตอนไหนก็คือเราตั้งไว้ก็คือชาวบ้านมาเนี่ยก็สามารถลงชื่อได้เลยนะคะแล้วก็ประมาณ 10 โมงนะคะ 10 โมงเนี่ย กรรมการนะคะจะมีการประกาศ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกที่อยู่ในที่ประชุมตรงนั้นนะคะเสนอบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเป็นกรรมการชุมชนนะคะโดย เสนอ1ท่านนะคะจะมีผู้รับรอง2คนนะคะ โดยนะคะบุคคลที่จะรับการเสนอเนี่ยจะต้องอยู่ในที่ประชุมนะคะถ้าไม่อยู่เนี่ยจะต้องมีหนังสือแสดงความสมัครใจไว้เป็นหนังสือนะคะ ค่ะนี่คือลักษณะของการ เปิดให้มีการเสนอชื่อนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยกรณีเสนอไปแล้วเนี่ย โดยการประกาศของเทศบาลเนี่ยจำนวนกรรมการเนี่ยจะมีอยู่5คนต่อ1ชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเสนอไม่ถึง5เนี่ย กรรมการมองแล้วว่า อาจจะ มีการไม่เสนอถึง5เนี่ยก็จะ ขอปิดชั่วคราวเพื่อที่จะให้ ในที่ประชุมเลือกกรรมการเนี่ยได้มีการ ซักซ้อมแล้วก็เพื่อที่จะเสนอใหม่เปิดเสนอใหม่รอบ2โดยให้มีการครบจำนวน5คนนะคะเท่ากับที่คณะเทศบาลได้ประกาศไว้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะพอครบ5คนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วเนี่ย กรรมการจะมีการประกาศรายชื่อแล้วก็ปิดการ เลือกกรรมการณจุดชุมชนนั้นๆ แต่นะคะจะมีกรณีที่ในแต่บางชุมชนนะคะมีการเสนอเกิน5ท่านนะคะซึ่งเกินในประกาศที่ทางเทศบาลได้กำหนดไว้นั้นนะคะ มันจะมีอยู่กรณีเกินนะคะจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ กรรมการจะมีการประกาศนะคะในที่ประชุมนะคะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยจะเลือกโดยวิธีไหนนะคะมันมีอยู่2วิธีก็คือวิธีเปิดเผย กับวิธีลับ โดยวิธีเปิดเผยเนี่ยก็คือแต่ละท่านเนี่ย ก็จะมานะคะดำเนินการอาจจะเป็นการยกมือนะคะหรือว่ามาขีดคะแนนสมมติว่าเสนอมา10ท่านน่ะมีการเสนอชื่อ10ท่านแล้วก็มีผู้รับรองท่านละ2คนแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในที่ประชุมเสนอโดยวิธีการเปิดเผยนะคะเลือกโดยวิธีการเปิดเผยเนี่ยก็คือเราจะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกในที่ประชุมตรงนั้นเนี่ย นะคะมาบอกจำนวน5ท่านที่เขาต้องการแล้วก็มีการกำหนดหมายเลขนะคะแล้วก็ขีด ให้ครบ5ท่านแล้วก็ถัดไปก็จะมาจนครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็กรรมการ จะประกาศว่า ในที่ประชุมนี้นะคะจะมีท่านใดยังไม่ เลือกอีกบ้างนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย เราก็จะมีการปิดและประกาศรายชื่อแล้วก็ ประกาศรายชื่อในที่ประชุมให้รับทราบว่า5ท่านนั้นนะคะ จะได้รับใครจะรับคะแนนบ้างนะคะก็คือได้รับเป็นกรรมการบ้างนะคะแต่ในส่วนการเลือกกรณีวิธีลับนะคะวิธีลับเนี่ยจะเป็นการเลือกโดยนะคะก็คือเราจะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกเนี่ยเขียนหมายเลขนะคะ จำนวนนะคะเขียนหมายเลขก็คือ จำนวน5ท่านว่ารอหมายเลขอะไรบ้างโดยกรรมการจะประกาศว่าบุคคลที่เสนอเนี่ยใครหมายเลข1 2 3 4แล้วให้เรามาเขียนหมายเลขแล้วก็เขียนที่คูหานะคะแล้วก็มีการหย่อนบัตร เสร็จพอสักพักหนึ่งทุกท่านในที่ประชุมเนี่ยเลือกกันหมดแล้วประการคณะกรรมการจะมีการประกาศว่ามีท่านใดที่ยังไม่ เลือกอีกบ้างนะคะเพราะว่าในระหว่างนั้นอ่ะเผื่อมีท่านใดที่ยังเพิ่งมาอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็ทีเนี้ยพอเสร็จแล้วเนี่ยพอประกาศแล้วไม่มีแล้วทางกรรมการจะมีการขีดเส้นลงลายมือชื่อแล้วก็ปิดการเลือกกรรมการนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการนับคะแนนนะคะ แล้วก็ในการนับคะแนนเนี่ย เราจะนับคะแนนผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดไล่ลงมาจนถึงระดับที่5ท่านนะคะแล้วถ้าเกิดว่าลำดับที่5เนี่ย มีคะแนนเท่ากันนะคะ เราจะดำเนินการโดยใช้วิธีการจับฉลากนะคะซึ่งการจับฉลากตรงนี้นะคะเราจะ
จับฉลาก
มีใบที่จะเขียนว่าได้เป็นกรรมการชุมชนกับไม่ได้เป็นกรรมการชุมชนนะคะให้กับผู้ที่มีคะแนนเท่ากันเนี่ยเป็นคนจับฉลากนะคะ ท่านใดที่ได้ที่หยิบฉลากแล้วได้คำว่าได้เป็นกรรมการชุมชนท่านนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้เป็นกรรมการนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่จะประกาศรายชื่อในที่ประชุมให้รับทราบว่า กรรมการในชุมชนนี้5ท่านมีใครบ้างนะคะแล้วก็ จะมีการเสร็จสิ้นแล้วก็ปิดการประชุมในการเลือกกรรมการชุมชนณวันนั้นนะคะนี่คือขั้นตอนคร่าวๆนะคะอาจจะค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะวันนี้เพราะว่ามันจะลงรายละเอียดลึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับน่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเรื่องเลือกตั้งกรรมการชุมชนในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญแล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองในการเลือกตั้งกรรมการ ชุมชนนะครับ มีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมไหมครับ น่าจะสมควรแล้วนะครับวันนี้ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอขอบคุณทางด้านของฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมสำนักปลัดนะครับแล้วก็ผมบรรยาวิลาสินีครับผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดดำเนินรายการแล้วก็วันนี้มาพร้อมกับพี่เนติมาไกรทองนะครับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมสำนักปลัดนะครับแล้วก็น้องลัคนาบุญปลอดนะครับอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ภายในฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมสำนักปลัดของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างไรวันอาทิตย์นี้ทุกท่านไปเจอกันที่พื้นที่ในการเลือกตั้งกรรมการชุมชนของแต่ละจุดแต่ละชุมชน15ชุมชนตั้งแต่ช่วง
น่าจะครบแล้วค่ะ
9 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็เมื่อ 9 นาฬิกาแล้วเนี่ยก็จะเริ่ม ในการพบปะพูดคุยแล้วก็กระบวนการเลือกนะครับที่ใดครบก่อนเสร็จก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับก็ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปในทุกชุมชนนะครับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนพบกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
อยู่ตรงนั้นมันคงดีใช่ไหม อยู่กับใครคนที่ไม่ใช่ฉัน รักของเธอนั้นคงเป็นไป ดังฝัน รักที่ฉันไม่มีวันเป็นเจ้าของ อยู่กับใจที่มันแตกสลาย เจ็บเพียงใดไม่มีสิทธิ์รำร้อง รักฉันรักเท่าไรก็คงไม่พอ เพราะที่เธอนั้นรอมีเพียงแต่เขา รู้ทั้งรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจ แต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ได้แต่ถามฉันมันผิดตรงไหนเธอจะรักกันไหมถ้าไม่มีคนนั้นสักนาทีบ้างไหม ที่คิดถึงกัน หรือฉันเป็นแค่ลมที่ผ่านพัดไป รู้ทั้งรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจ แต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน